อ่ะพี่น้อง ฝนตกก็ต้องเอาหน่อยละเออหัวมันขยับจริงไหม ไอ้นี่จะเป็นวัว มีตัวเมียมีตัวผู้ผีขออนุญาตหน่อยเนาะอันอันไหนเจ้าของวัวน่ะอ๋อครับผม อ่ะพี่น้องฟังฟังฟังทิศทางหน่อย ขออนุญาตครับนี่งัวมาจากที่ไหนครับผม
เออของร้าน
ของร้านไอ้เพชรบูรณ์นี่แหละ
นี่นะอยู่นี่นะครับ
นครวันอ๋อไอ้ตัวเมียขาวนี่ เปิดเท่าไหร่ครับผมราคาลอง
ถ้าร้องไว้ร้องไว้สิบเก้า
หมื่นเก้านะครับผมไล่ตะกอนะไอ้ตัวผู้ครับผม
แล้วก็จะเอายี่สิบเจ็ด
ตัวนึงแล้วสองตัว
สองตัว
สองตัวยี่สิบเจ็ด หัวหัวหัวถึงขวบมั้งครับผม
ขวบกว่า
ขวบกว่าสองตัวยี่สิบเจ็ดก็ตัวละเท่าไหร่ครับน่ะ
สิบสามห้าร้อย
อ๋อหมื่นสามห้าร้อยอันนี้ราคาลองเนาะอ่ะพี่น้องดูตัววัวเนี่ยลองไปหมื่นเก้าไอ้ตัวตัวตัวเมียตัวขาวนี่นะพี่น้องเนี่ยหัวสาว นี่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 อ่ะ
ครับครับ
นี่นี่วัวขวบกว่าพี่น้อง นี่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 หมื่นสามห้าร้อยพี่น้อง อ่า นี่ราคาขยับขึ้นมาหน่อยละ อ่า นี่ห้อยมาจากที่ไหนเนี่ย
มาจากตาก
ตากนะ เข้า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 หวังจก
ใช่
อ๋อราคาดีดไหมราคา
ก็ขยับขึ้นบ้างครับ
ทุกทุกแบบ
ครับ
ที่ขึ้น
หัวเล็กยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หัวโตก็ขึ้น
ราคาอ้าวทำไมราคามันปรับขึ้นนะครับผม
ก็ของมันมีน้อย
มันชนกัน
ครับราคา
เวียดนามมาเล
ใช่ครับ
คนเลี้ยง อ๋อบวกบวกกันอยู่ โอ้โห
แบบตามบ้านมันหาตัวยาก
อ๋อเป็นแบบนั้น
ใช่ครับมันก็ต้องเป็นประจำแบบคนไกล
โอ้โห ตลาด
ใช่
อ้าวพี่น้องถือว่าขาวดีของคนเลี้ยงวัวเนาะอ่า
ธรรมดา